กัมพูชาเกาหลีใต้ การร่วมมือที่กำลังเติบโตสูงสุด แต่ทำไม กัมพูชาและเกาหลีใต้กำลังเตรียมตัวเพื่อก้าวกระโดดในการร่วมมือทางยุทธศาสตร์ ซึ่งจะยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างสองประเทศขึ้นไปอีกขั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลังจากการพบหารือระหว่างสมเด็จฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และประธานาธิบดีอีแจมยองทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ แต่ทำไมถึงต้องการยกระดับความสัมพันธ์ กัมพูชาและเกาหลีใต้มองเห็นความสำคัญของการร่วมมือในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำให้ทั้งสองประเทศต้องเผชิญกับผลกระทบที่ร้ายแรง จึงต้องการร่วมมือกันให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อต่อสู้กับปัญหานี้ ทั้งสองประเทศได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการสืบสวน และดำเนินคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และผลลัพธ์ก็เป็นเรื่องจริงการร่วมมือนี้ได้นำไปสู่การสร้างทีมงานเฉพาะกิจ หรือที่เรียกว่า Cambodia Korea Diversity Task Force ซึ่งจะเป็นทีมที่มุ่งเน้นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีในกัมพูชา ทั้งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการฉ้อโกงออนไลน์ แต่ทำไมถึงต้องการทีมเฉพาะกิจ การสร้างทีมนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อปราบปรามอาชญากรรมเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นการยกระดับความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อยของสังคมในกัมพูชารวมถึงการสร้างความร่วมมือที่แข็งแกร่ง และความเข้าใจระหว่างสองประเทศในด้านกฎหมาย และความมั่นคง และนี่คือสิ่งที่สำคัญ กัมพูชาและเกาหลีใต้ยังตกลงที่จะเผยแพร่ข้อมูลและข่าวสารเชิงบวกเกี่ยวกับความร่วมมือนี้ ซึ่งจะช่วยให้สังคมเข้าใจถึงบทบาทของสองประเทศในการสร้างความมั่นคงและป้องกันอาชญากรรมในสังคมสมัยใหม่ การเผยแพร่ข้อมูลนี้จะช่วยให้ความร่วมมือนี้เป็นที่รู้จักในฐานะการร่วมมือที่มีผลกระทบดีต่อสังคม การร่วมมือระหว่างกัมพูชาและเกาหลีใต้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือระหว่างประเทศ ในยุคสมัยใหม่นี้การยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่และก้าวหน้าขึ้นอีกขั้น จากการร่วมมือในอดีตกัมพูชาและเกาหลีใต้กำลังเตรียมตัวเพื่อก้าวไปสู่ยุคใหม่ของความร่วมมือที่มีศักยภาพและผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นการร่วมมือที่น่าสนใจและควรติดตามอย่างใกล้ชิด